อ่าน้ำปลา
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาล ใส่น้ำปลา
น้ำตาล
ใส่ปลาร้า
ใส่อีกนิดนึง
น้ำตาลนี่อีก
เออ
มีมะเขือเทศก็ใส่
พอพอ
มีมะนาวก็ใส่ มีมะขามเปียกก็ใส่
อืมทำเป็นแล้ว
อืม
บ่ได้ยากหรอกพ่อปะเนี่ย
เบิ่งเอาเด้อพ่อค้าน้อยกับแม่ค้าน้อย
ว่า มาใส่เองเดี๋ยวใส่นิดนึงทำไมมันลื่นอ่ะ
เปิดร้าน
ใส่ปลาร้าด้วยนิดนึงอ่ะปลาร้าน่ะขวดปลาร้าน่ะ
ใส่ปลาร้า
มันลื่น
อืม
นิดนึง
อะใส่
ใส่ปลาร้าด้วย
น้ำตาลนิดนึง ไม่ใส่เยอะนะ
ใส่ปลาร้าลงไปนิดนึง
นี่
มะขามเปียกมีไหมถ้าไม่มีก็
ใส่มะนาว
มะนาว ถ้าไม่มะนาวก็ ใส่มะเขือเทศนิดเดียว
อย่าใส่เยอะนะนั่น
เยอะแล้ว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 ค่ะมาพี่ตก
นะลูก มันจะเค็มมันจะเค็ม
มันมันติดเฉย
อ่ามันติดเฉยๆได้ยินไหมมันติดเฉยๆ
อืม
ใส่มะเขือเทศลงไป
เอา เดี๋ยวจะแม่จะเปิดร้านให้
ๆ แล้วก็ตำเลย
โอ้
ร้านส้มตำ
อืมส้มตำคนสวยคนหล่อแค่ไหนใส่เท่านั้นที่ตัวเอง
อืม
พี่เปิดใส่ไปแล้วนะ
กินอ่ะ อืมอิ่มไหมล่ะ ถ้าอิ่มก็พอถ้าไม่อิ่มก็ใส่อีกเนี่ยเส้นมีอีก
เอาใส่
เบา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 
ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเออเออ
ใส่ใส่เยอะๆมะละกอใส่เยอะ
มันถึงจะอร่อย เออ ใส่หมดนั่นแหละ
ๆอืม
ใส่ให้หมด
เออ
ใส่ให้หมดเลยเหรอ
อืม
มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
เออ เอาบาดคือสิแซ่บอยู่ดอกเบิ่ง
แซ่บตัว
เบิ่งเอานี่ล่ะพ่อค้ากับแม่ค้าอนาคตข้างหน้า
คกละหาร้อยกับว่าขาย
ซิมเบิ่งกันน่ะแซ่บแล้วไปชิมดูหน่อยชิมดูหน่อยมันอร่อยหรือยังหือ
ชิมไม่ได้พี่เล็ก
ฮะ
ชิมไม่ได้
เอ้า
เอาทำไมจะกินไม่ได้ตำยังไงกินไม่ได้ อร่อยหรือยัง เป็นยังไง
แม่มันก็กินมาตัวได้อะ
อืม
เอออร่อยหรือยังชิมดูสิ
เอาชิมที่ตำสิ
เอาก็ชิมอันที่ตำดิไปชิมอันที่ไม่ตำมันจะรู้ไหมว่ามัน
ชิมในครกสิลูก
ออร่อยไหมอร่อย อร่อยหรือยัง
อร่อย
ชิมอันที่อยู่ที่จาน
ฮะ
อร่อย
อร่อย อร่อยมากใช่ไหมถ้าอร่อยแล้วก็ตักใส่จานเลยนะอืม
อ่าตักใส่จานเลย อร่อยแล้ว
ตักใส่จาน
นี่เออใส่จานมาเลย
อ่ะตักมาเลย
ละอะ
เอานาคือแซ่บเหรอตักใส่จานเลย
ตักใส่จานเลยค่ะมาเอาตามที่เอาไปล้างให้อ่าตักใส่จานเลย
อืม อืม หนาว มื้ออื่นตำกินอีกไงเด้อมื้ออื่น
ตักเป็นไหมครูบา
อืม
เอา
เอา
อร่อยอ่ะ
อ่าแซ่บของตรงในเฮ็ดเองนี่ละ
อืม
เอาตักดีๆสิ ให้มันลงลงจานนั่น
อร่อยมากเลยเหรอลูก
หุ่นมาแสบอยู่ในฟองผู้ตักฟองผู้กินมัน
เอ้ย ใครสนใจ
เบิ่งเอาพวกน่ะพวกน่ะ
แจ้งได้ที่กัดอยู่ที่ห้วยสำราญมันบ่
อืม
มา
ห้วยสำราญหมู่สามตำบลหน่อมอาจสามารถร้อยเอ็ด
จับให้หมด
โทรโทรโทรสั่งได้เด้อลูกพ่อน้อยนี่
นี่ช้อน